สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องไอ้วุธกาฬสินธุ์นะครับ นี่สิ พาพี่พาน้องมา
ครับ
ตำบักหุ่ง พ่อยาป๊อกป๊อก
ยินดีต้อนรับสู่ ช่องวุธกาฬสินธุ์เช่นเคยนะครับมื้อนี้ก็อยู่กับ
ครับผม
อาจารย์ ทองศิลป์นะครับ
ครับผม
ก้องศิลป์
ก้องศิลป์ครับ
นะครับ อาจารย์ นักดนตรีนะครับ แล้วก็ เขียนหนังด้วยนะครับ หนังละครนะครับ
ตำบักหุ่งก็ใส่กับขัวนำ
นี่เพิ่นได้มาโชว์ฝีมือตำบักหุ่งครับ
ครับเดี๋ยวไปเอาถั่วครับ
ช่วง บ่ายๆนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง ว่ามีเครื่องปรุงอะไรบ้างนะครับ
ตัดควันมันออก
ก็มีมะถั่วนะครับ
มะถั่ว
<laughs>
ครับ
แล้วก็มะละกอสด
เดี๋ยว
จากต้นนะครับ
ลืม
อันนี้เป็นสูตรอาจารย์ก้องศิลป์นะครับ
นี่ครับใส่งามใส่นี่ครับ แบบได้อีก
ใส่บักถั่วลงไปก่อนนะครับ
ครับ ตอนแรกว่าจะใส่พริก
แบบนี้ ปลาร้านะครับ
สุดยอดนะครับ
นี่สากใหญ่
สั่งง่ายครับสั่งง่าย
สากขึ้นใหญ่นะ สากขึ้นใหญ่
มันจะดังเปื่อง
มีบักพริกสดนะครับ
ไม่เคยตำแม่ง มาตำ บักอันนั้นก็บ่มี คนมักแบบตัวแตกมันก็ได้ตำก่อนอย่างเดี๋ยวมันจะฟุ้งเข้าตา ไอ้ เอี้ยงก่อนละ กระเทียมกระเทียมห้องบ่มีเลย
กระเทียม
แม่นครับ
เทียมหมดบ่
พริกมีเท่าไรใส่เบิดครับ เริ่มกระบวนการ
<laughs> เดี๋ยวพี่ไปหากระเทียมก่อนนะครับ
ไม่ต้องใส่แล้ว แซ่บเพื่อน
นี่เป็นหมวก ใบชานะครับ
<laughs> ผมเป็นคนเสพติดธรรมชาติผมหลงรักธรรมชาติมากเลยครับ
<laughs> ตำบักหุ่งสูตรธรรมชาตินะครับ
สูตรธรรมชาติ ตำแห้งอย่างเข้าตา นะครับ พอดีไปกินตอนแรกตำพริกกับครึ่งชั่วโมงนะ
ขออนุญาตตำบักพริกสักครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวพักก่อนนะครับ เดี๋ยวครับ
เมื่อเราตำพริกเสร็จ แล้วก็ตะกุยตะกายเอาบักหุงลง
นี่บักหุ่งสดๆนะครับกับ มะถั่ว นะครับ
มะถั่วด้วยนะมะถั่วมีแต่มะเนาะ แล้วก็มะเขือเทศ
ครับ
ผูกง่ายเลยครับ
มีปลาร้าน้ำปลานะครับ
ครับ ปลาร้าครับ
ผงชูรสใส่ไหมครับ
บ่ใส่ครับ
ก็
ใส่ปลาร้าลงไปครับ
แซ่บอยู่แล้วบ่
นี่ครับ
ก็เลยไม่ใส่นะครับ
มันอยู่ที่ รสมือมันว่า มีหย่อนแต่ความ
อาจารย์ก้องศิลป์เป็นคนแซ่บนะครับ ก็เลยไม่ใส่ผงชูรสนะ
ผมแสบอยู่แล้วครับ ย่ำตำมาสู่หมู่กินนั้นนั่งถือสากกินนำหมู่พร้อมนะผู้ใดว่าบ่แซ่บนี่บ่ได้ กฎเหล็กห้ามว่าบ่แซ่บ
เราขออนุญาตให้อาจารย์ ตำสัก30 นาทีนะครับ
ครับ บ่ได้กินง่ายดอกกันไปตัวเขา
พักก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาซิมเนาะนะครับ
มือกล้องก็จนเมื่อยหน่อย
ค่อยมาซิมพร้อมกันครับพี่น้องครับ โอ้สีสัน สุดยอดนะครับพี่น้อง
นี่นะครับสบายปากลำบากตูดอีกแล้ว
สีสัน สูตรศาสตร์นะครับ ก็คือพริกสด
พริกทั้งสวน
มะละกอก็สด มะถั่วก็สดนะครับสดทุกอย่างนะครับก็คือ
มะถั่ว สดทุกอย่างครับ
จะได้สีสันแบบสดใสนะครับ
ผมขออนุญาตซีมนะครับ
อาจารย์ ก้องศิลป์นี่ตำเก่งนะครับ
ครับ
<laughs> ตำหมูหุงเก่งมากนะครับ นี่ครับ
เป็นยังไงวะ บนหัวบนหัว น้ำปลาแดก
เติมเครื่องเข้าไปอีกนะครับ
ใส่เข้าไปอีก 120แรงม้า
ให้อาจารย์ตำสัก30 นาทีก่อนนะครับ
ครับผม
พักก่อนครับ <laughs> ต้องใช้เวลาสักหน่อยเนาะ
อาจารย์วุฒิก็จะชิมแล้วนะครับ
ผ่านไป30 นาทีครับการตำ
เอาชิมมึง
<laughs> ลองซิมั้งนะครับเนี่ย
ชิมมึงทำยังไง
ว่าจะแซ่บแค่ไหนนะครับฝีมืออาจารย์ก้องศิลป์นะครับ
เป็นไงนะครับเข้าปากแล้วสิ รายการ
ทอดไปเลยกำลังดีครับ
แซ่บไปเลย โอเคท่านแซ่บ โอเคลงจานมาได้ไหม
เนาะ ผมขออนุญาตตักใส่จานก่อนนะครับ มากินตำหุ่งน้ำกันนะครับพี่น้องครับ มีอาจารย์ก้องศิลป์นะครับช่วงบ่ายๆนะครับ ก็จะ ไปปลูกต้นไม้นะครับสักหน่อยครับ
กินอะไรนี่พูดหน่อย
ครับ
หน่อไม้หน่อไม้
ตำหุ่งนะครับ
ครับ
อาจารย์ก้องศิลป์นะครับ
ครับ
กินข้าว
ของเสียบเลย
กินข้าวบ่ายนะ
กินแบบเผ็ดไปไหน
มันมีกี่สักเล่นมันลวกไว้วะนอกออกหรอวะอันนี้บอก
นานาที่นี่ครับ
ไม่อันนี้หน่อยแฟนพี่วุฒิเอาให้ ล้างก่อนไหม
เอามาจากบ้าน
เราไม่ต้องล้างก็ได้ใช่ไหม
ครับ
กินได้เลยเนาะ
กินได้เลย
ชอบกิน ข้าวด้วยวะหิวเข่าพี่น้อง
มากินข้าวนะครับพี่น้องครับ
เป็นการเสียเวลาเนาะ
บ่บอกหลายใจห้างนะครับ
น้ำดวดตำตัวตำแตงครับ
บ่บอกหลายใจห้างนะครับ
นี่ช่องอะไรในช่องวุฒิกาฬสินธุ์บอก
ใช่ครับ
ช่องเขากำลังมาเนี่ยทุกวันช่วงนี้ลงคลิปทุกวันเลย ลงคลิปสมือหมดเลย
ครับผมฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจ
ครับ
ให้กับทีมงานเลยนะครับมาครับมัน ตำหู ใส่คำยังไงมันกันแบบ
มาเลยครับพี่น้องครับกินข้าวครับ
ว่ามันนี่ แรงของน้ำแล้วหรอกจะมันกินยังวะ เมื่อเช้ากินข้าวพวกนี้ เกี่ยวหรือเปล่า
พริกสมพักไปยัง
บ่ เมื่อคืนเขากินยังเมื่อคืนไม่ได้กินข้าวเนี่ยกินแต่เหล้าที่ไม่กินข้าวคนอื่นนี่เมื่อคืนอ่ะ
สมพักเลยครับ
พี่อิ่มกะเพราอยู่อ่ะ
ครับพี่น้อง
ครับ
ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวไปปลูกต้นไม้ต่อ
เดี๋ยวปลูกต้นไม้ต่อ
แล้ว
มีหอดปูดองครับ
ครับก็ฝาก ผลงานหนังด้วยนะครับเลยนี้
ครับ
ก็ผลงานเพลงนะครับทางค่าย
นี่พี่วุฒิ
นะครับ
พี่วุฒิก็เล่นเป็นกระเทยครั้งแรกนะครับ รู้จักมา2 ปีกว่าจะ3 ปีแล้วครั้งแรกพลิกบทบาท ฝากติชมได้แต่เราไม่มีใครเป็นดาราไม่มีใครเป็นนักแสดงครับ เราหาอะไรถ่ายกันเนาะพี่เนาะ คือแบบว่าเล่นคงเล่นแข็งอะเราก็รับฟังหมดนะครับแต่คืออยากบอก FC ให้รับรู้ไว้ด้วยว่า ผมก็บอกทีมงานด้วยกันเนี่ยว่าเวลาเราถ่ายเราอย่าไปคิดว่าเราเป็นดาราหรือนักแสดงถ้าคิดแบบนั้นนะคือ มันไม่จริงอะเราเล่นให้เป็นธรรมชาติที่เรารู้สึกอะอันนี้วิธีที่ผมกำกับนะ
ครับผม
เราไม่ใช่ดาราไม่ใช่นักแสดงครับเรา ได้แค่ไหนแค่นั้นนะครับก็ดูฝากเอ็นดูนะครับเอ็นดูครับ
ครับผม
เนาะเราก็ทำม่วนๆเนาะ
ครับ
ทำสนุกสนุกให้ดูครับ ครับ
ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานทุกคนด้วยนะครับพี่น้องครับ ก็คลิปนี้ก็บ่บอกหลายจะห้างนะครับ <laughs> เดี๋ยวอนุญาตกินข้าวนะครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องโชคดีนะครับ มีความสุขร่ำรวย ปลอดภัยทุกคนครับผม
ครับ